ไปเลยไปได้เดิน นี่ครับวันนี้ เราจะมา ดูรถไฟตรงปากถ้ำ ช่องเขาครับทางด้านใต้ แต่ว่ามาดูคันเดียวน่าจะเป็นขบวน 85 เพราะคันอื่นทิ้งช่วงนานเกิน เดี๋ยวเราไปรอดูครับ นี่ครับ เป็นเสาเตือน ก่อนจะเข้าสถานีช่องเขา ตรงนี้ก็เป็นภูเขา เต็มไปหมด โอ้ ปากถ้ำอยู่ตรงนู้นอยู่ไกลมาก โอ้เราอยู่บนนี้แหละจริงๆแหละ
เราอยู่ตรงนี้เพราะว่า นั่น
นี่ครับตอนนี้ผมก็ กำลังเดินมา นี่ครับมีพามากับ คุณเก่งพามาด้วยกันใน แหวนมอไซค์มาครับใกล้จะถึงปากถ้ำแล้ว
อย่าทำหน้าตะลนนึงนะขาวกลาง
ก็พอได้เดินมาหน่อยเหนื่อยเหมือนกัน มาดูปากถ้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูรถไฟกันต่อ นี่เราก็เดินมาถึง
เนี่ยพี่ปุยยืนบนนี่ไงไปถ่าย
ปากถ้ำแล้วนี่ครับ
แล้วก็ไล่ตามขบวนเลย
เดี๋ยวจะยืนถ่ายบนนี้ครับ ถ่ายรูปภาพนิ่งไปก่อน
เรื่องว่าเป็น เดินดูดูหน้าเรื่องมองหาไปถ่าย
นี่ครับเราจะเห็นปากถ้ำแล้วครับ นี่ครับปากถ้ำ
เพื่อนมันกิน
อุโมงค์ช่องเขาครับตรงนี้
หมูอยู่นะ กินยา วะอ้าวไม่ต้องกินว่ะกินนู่นนะคอลลาเจนนะ
แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปครับเพราะมันมืดมาก
ต้นตอกอะตอนนี้ก็ต้อง
แต่ว่าผมไม่รู้ว่า ถ้ำนี้ความยาวเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้หาข้อมูลมา ถ้า ใครมีความรู้ตรงนี้ ก็ <coughs> ช่วยแนะนำช่วยบอกผมด้วยนะครับ
จะได้ใหญ่
เพราะตรงนี้ผมไม่รู้เลย
ใจนั่นแหละ
นี่ครับปากถ้ำ นี่ครับอุโมงค์ช่องเขาครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะรอถ่ายตอนขบวน 85 ออกตรงนี้มา
นี่ไงทำคลิป
ครับผม น่าจะมาแล้ว กดยัง
กดแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้ ยาวๆไปก่อนยาวๆไปยาวๆไป อีกนิด งั้นขึ้นอีกนิด ให้พ้นให้ตายหายไปแล้วก็หยุดได้ นี่ครับปากถ้ำของช่องเขาครับ ที่เราก็ถ่ายขบวน85ไปแล้ว ตรงนี้ก็จะมี เป็นศาลอยู่ครับ ที่ว่า มาผมก็มาไหว้ทุกครั้งนะครับ
แกอะไรพี่ปุ้ย
เดี๋ยวเราดูขบวน447อีกคันหนึ่งแล้วกัน ไปรอชมครับตอนรถออกถ้ำ ครับตอนนี้ก็ ถ่ายเสร็จแล้วครับ2ขบวน นี่ผมก็กำลังเดินกลับแล้ว นานๆจะได้มาตรงนี้สักทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอรับชมคลิปอื่นกันต่อไปนะครับวันนี้เอาคลิปสั้นๆแบบนี้ไปก่อน บ๊ายบาย